มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ สวัสดีนะครับผมวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย8นะครับกรกฎาคมนะฮะเข้าสู่ครึ่งปีหลังละนะครับก็วันนี้เราก็จะมา ติวกันต่อนะครับในส่วนของประกันตัวรถยนต์นี่แหละนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการติวสอบแล้วก็นำไปใช้จริงได้ด้วยนะครับมันจะแยกเป็น2 part ใน part ที่แล้วนะครับเราพูดไปถึงเรื่องของพรบนะครับแล้วก็เรื่องของอะไรนะกองทุนนะครับการเบิกกับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถนะครับเบิกได้กรณีใดนะครับที่ผมว่าสรุปง่ายๆเราจำได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามมันไม่มีพรบฝ่ายผิดมารองรับนะครับหรือพูดง่ายๆคือไม่มีพรบมาเยียวยาคุณเนี่ยอันนี้คุณต้องเบิกกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ นะครับพรบรถเนี่ยถ้าเขาไม่ใช่ฝ่ายผิดเนี่ยไม่นะพรบนะถ้ารถคันนั้นไม่ใช่ฝ่ายผิดเนี่ยนะครับพรบเขาจะจ่ายแค่ พรบจะคุ้มครองแค่คนที่อยู่ในรถของเขาเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเบิกในส่วนพรบจากรถเขาได้แต่ถ้าเป็นฝ่ายผิดปั๊บเขาจะทุกคนนะทุกคนที่โดนกระทำนะครับจากเหตุการณ์นั้นนี่ก็จะได้หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องเก็ตก่อนเนาะ นะครับมันก็เวลาเราตอบจะเลือกตอบเราบอกไปเลยครับว่าเอ๊ะแล้วตัวนี้มัน อยู่ในเงื่อนไขหรือเปล่านะครับถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขจบ เงื่อนไขคือไม่มีใครมารองรับไม่มีพรบที่จะมารองรับมาเยียวยานี่ก็ต้องไปพึ่งกองทุนนะครับโดยกองทุนก็จะมีเหตุผลที่บอกกองทุนประมาณว่าถ้าเบิกกองทุนแล้วฝ่ายผิดไม่มีพรบหนึ่งฝ่ายผิดจะโดนความผิดตามกฎหมายนะครับในเรื่องของการไม่ทำพรบตัวนี้มีโทษปรับสูงสุดถึง 10,000 บาทนะครับเจ้าของรถนะแล้วตัวกองทุนก็จะไปตามบี้เจ้าของรถนะครับ ถ้าเจ้าของรถคนขับคนเดียวกันก็จะตามบี้นะครับหมายถึงว่าก็จะตามฟ้องร้องนะครับเรียกค่าเสียหายคืนพร้อมดอกเบี้ยนะครับมันเป็นไปได้นะผมว่าถ้า2อย่างถ้าคุณขับรถ2อย่างจริงๆที่ถ้าคุณไม่มีเงินเรียก ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าตัวเองมีเงินพอที่จะ support ในส่วนของคนที่คุณจะไปทำกระทำเขาไหมเนี่ย ถ้ามันเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับแนะนำว่าให้ทำพรบก่อนนะครับเพราะว่าคุณชนคนหนึ่งก็ปั๊บแล้วคุณไม่มีจ่ายแล้วก็ไปเบิกกองทุนก่อน นอกจากที่คุณจะต้องมานั่งเสียเงินในกองทุนแล้วคุณต้องเสียดอกด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยคือว่า วันนี้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วมีการเรียกร้องค่าเสียหายเยียวยาผมแนะนำว่าให้คุณพยายามหาตังค์มาจ่ายเขาดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาใช้บริการของกองทุนแล้วเนี่ยคุณจะโดนดอกเบี้ยไปด้วยนะครับซึ่งไม่คุ้มเลยนะครับ โอเค คราวนี้เราจะพูดถึงว่าความคุ้มครองที่มันกว้างขนาดนั้นนะครับจ่ายเบี้ยแค่600นะสำหรับรถเก๋งนะครับความคุ้มครอง 5-6 แสนนะปัจจุบันนะครับในการสอบเราใช้ 300,000 อยู่นะสูงสุดนะครับ มันเนี่ยมันมีข้อยกเว้นอะไรบ้างนะครับและอะไรบางอย่างที่เราบอกเฮ้ยมันเหมือนเป็นข้อยกเว้นแต่มันไม่ใช่ข้อยกเว้นนะฮะโอเคไปดูกันเลยครับ อันแรกนะครับในส่วนของข้อยกเว้นก็จะมีข้อยกเว้นทั่วไปที่ผมมองว่าเป็นข้อยกเว้นที่เราจะเจอกันทั้งหมด และเราจะเจอกันโดยส่วนใหญ่ก็จะคือเกือบทุกกรมธรรม์นี่ก็จะเป็นเงื่อนไขนี้กับทั้งหมดนะครับมัน ไม่ต้องกลัวว่าเสียหน้าผมมันจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจอนะครับซึ่งจะมีจอใหญ่ที่ไม่ใช่จอโน้ตบุ๊กนะฮะก็คือเป็นจอใหญ่ที่จะโชว์สไลด์นะครับมันอาจจะมองข้างบนบ้างนะครับไม่ต้องแปลกใจแต่ดูคลิปแล้วเห็นมองบนนั่นคือผมมอง part ใหญ่นะครับจะได้ไม่ต้องก้มดูเยอะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับหนึ่งเลยเรื่องของสงครามนะครับการรุกรานจลาจลนะครับการสู้รบการปฏิวัติต่างๆพวกนี้เป็นข้อยกเว้นที่เราจะมองว่าเฮ้ยมันมีในทุกกรมธรรม์เลยนะครับยกเว้นจะเป็นกรมธรรม์ของตัวเรือซึ่งอันนี้เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่า คุ้มครองไงแต่ถ้าคุณไม่ได้ซื้อความคุ้มครองเพิ่มก็ไม่ได้คุ้มครองโอเคไหมครับ ต่อนะครับในส่วนของการสู้รบการปฏิวัตินะ แล้วก็การสงครามแบบนี้ ไม่ได้สนนะครับว่า จะประกาศหรือไม่ประกาศนะครับโอเคไหมเราไม่ได้สนว่าคุณจะประกาศหรือไม่ประกาศนะขอให้มันอยู่เข้าเงื่อนไขคำว่าสงครามนะครับแน่นอนสงครามก็ไม่ใช่ว่าแบบสงครามแค่ครอบครัวสองครอบครัวนี่ไม่นับนะครับสงครามมันเป็นเรื่องของประเทศของระดับเมืองของระดับภูมิภาคอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นสงครามโอเคไหมครับจะประกาศไม่ประกาศก็ตามถ้าเขานิยามว่าสงครามมีการรบพุ่งซึ่งใส่กันเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นในทันทีนะฮะ โอเค มาดูสงครามกลางเมืองกบฏนะครับการต่อต้านรัฐบาลนะครับการยึดอำนาจเพราะฉะนั้นข้อนี้มันบอกอะไรครับบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบหนึ่งเลยนะครับการรัฐประหารสองมีการปฏิวัติเกิดขึ้นหรือมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นนะครับหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับการลุกฮือทางการเมืองแบบนี้ก็ถือเป็นข้อยกเว้นนะครับหรือเป็นการกระทำนะครับของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่หรือหลักๆเลยคือทหารนี่แหละจะถือเป็นข้อยกเว้นไม่ได้รับความคุ้มครองนะครับ ถัดมาวัตถุอาวุธปรมาณู นะฮะ อาวุธปรมาณูนี่ชัดเจนนะครับนิวเคลียร์เนี่ยเป็นข้อยกเว้นของทุกกรมธรรม์เลยนะครับไม่ได้คุ้มครองนะ ต่อนะฮะ การแตกตัวของประจุนะครับการแผ่ของรังสีนะครับการกระทำของมันรังสีอันนี้อยู่ในเรื่องของปรมาณูด้วยนะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้อาวุธแต่เป็นการที่แบบว่า ผลข้างเคียงจากอาวุธนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของบางทีเราใช้ตัวอะไรฮะ ตัวพลังงานเนาะพลังงานจากตัวปรมาณูแล้วมันแตกตัวเหมือนเชอร์โนบิลอะครับ แบบเนี้ย ก็ถือเป็นข้อยกเว้นนะครับเพราะเราถือว่าเป็นมหันต์ไงเพราะว่าเวลาที่นิวเคลียร์มันระเบิดนะครับมันไม่ได้โดนคนสองคนนะมันโดนทุกคนเลยนะฮะ ต่อมาครับความเสียหายจากการถูกยักยอกฉ้อโกงนะครับกรรโชกลักทรัพย์รีดเอาชิงทรัพย์หรือปล้นทรัพย์ไอเนี้ยนิดนึงนะครับถ้าสมมติว่าคุณถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วไม่มีการแจ้งความก่อนนะครับอันนี้นอกจากพรบจะไม่คุ้มครองแล้วนะครับคุณจะไปเบิกกองทุนก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการที่คุณเมื่อไหร่ก็ตามที่รถเราหายนะครับอย่าปล่อยให้คนอื่นโดนรถเราถ้าเผื่อมีโอกาสโดนรถเราชนและเสียหายให้ไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยรถเผื่อบางทีรถเราไปชนคนอื่น พอรถคันนี้มันมีการแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วหมายความว่าเขายังสามารถเรียกร้องในส่วนของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งโดยตัวพรบของรถเราแล้วไม่ได้คุ้มครองแต่กองทุนก็จะคุ้มครองถ้ารถคันนั้นมีการแจ้งความแล้วนะครับเพราะว่าการที่ไม่ได้แจ้งความนะครับมันก็สืบในว่าเฮ้ยคุณรู้เห็นเป็นใจกับการยักยอกรถคันนี้หรือเปล่าหรือการปล้นรถคันนี้หรือเปล่านะครับ การใช้นอกประเทศนะครับหมายว่าพรบเนี่ยจะคุ้มครองในราชอาณาเขตของประเทศนั้นถ้าคุณซื้อพรบในส่วนของ เป็นที่ลาวนะครับสปป.ลาวเนี่ยก็ใช้ได้แค่ประเทศลาวนะครับจะเอามาใช้ในประเทศไทยความคุ้มครองในประเทศไทยไม่ได้คือข้ามเขตปั๊บเข้าสู่แดนไทยปั๊บพรบไม่คุ้มครองครับบางคนบอกเฮ้ย ชูว่าไปที่มาเลเซียนะครับขับรถข้ามมาเลเซียนิดนึงนะครับมาเลเซียมันใกล้กันเนาะมันแทบชายแดนติดกันเลยปรากฏว่า บาดเจ็บที่มาเลเซียครับก็คือเกิดเหตุที่มาเลเซียแล้วกลับมาไทยมารักษาที่โรงพยาบาลเบตงแบบนี้ได้ไหมครับพอเราดูที่ว่าเกิดเหตุณที่ไหนก็คือเกิดเหตุที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ก็สามารถที่จะรักษา นะครับสามารถที่จะรักษาได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับเพราะว่าเราคุ้มครองที่เหตุในประเทศแต่ในทางกลับกันนะอันนี้อาจจะไม่ได้ออกข้อสอบมาผมพูดว่าถ้าย้อนกลับเหตุเกิดที่ประเทศไทยแล้วคราวนี้เฮ้ยเราชนที่ไทยแล้วคราวนี้โรงพยาบาลมาเลใกล้กว่าเราเลยข้ามไปที่มาเลรักษาที่มาเลก่อนสามารถเอาบิลพวกนี้มาเบิกได้นะครับบิลพวกที่คุณไปรักษาที่ต่างประเทศมาเบิกได้ถ้ามันจำเป็นนะครับแต่จริงๆก็ควรเข้ามารักษาในไทยเนาะแต่เผื่อบางทีถ้าคุณต้องไปข้ามไปรักษาในประเทศนั้นอันนี้ได้แต่ว่าเราต้องดูว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศไหนเป็นหลักนะครับ ต่อครับใน การใช้ในทางผิดกฎหมายนะครับเช่นการเอาไปปล้นไปชิงทรัพย์ขนยาเสพติดอะไรก็ตามที่ทำผิดกฎหมายทุกกรมธรรม์ได้บอกว่ามันไม่คุ้มครองอยู่แล้วนะครับ ต่อนะฮะ การใช้ในการแข่งขันความเร็วนะครับถือเป็นข้อยกเว้นคุณจะไปแบบเฮ้ย หยิบรถนั้นไปขับนะครับแล้วเราบอกไม่ได้ผิดทำผิดกฎหมายไม่ได้เกี่ยวกับอาวุธไม่ได้ใช้นอกประเทศนะครับขับในสนามด้วยก็ไม่นับนะครับคุณจะขับแข่งอย่างเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ช่างพรบไม่ได้ตามไปคุ้มครองนะครับเพราะถือว่าเป็นข้อยกเว้นเหล่านี้คือข้อยกเว้นที่มันยกเว้นจริงๆนะครับแล้วเราไม่ต้องไปคิดมากคือว่าจะเป็นสงครามนะครับอาวุธนิวเคลียร์การใช้นอกประเทศนะครับการใช้ในทางผิดกฎหมายการเอาไปแข่งความเร็วพวกนี้นะครับก็ ถือเป็นข้อยกเว้นแต่ถามว่าเอ้ยแต่ไม่ได้แข่งถ้ามันแข่งรถเหมือนกันแต่ไม่แข่งกันแรลลี่นะครับคำถามคือพรบตามไปคุ้มครองไหม แรลลี่เนี่ยไม่ใช่การแข่งขันในเรื่องของความเร็วมันเป็นการแข่งขันเรื่องของการทำเวลานะครับเรื่องของการปฏิบัติภารกิจเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ใช้ความเร็วเป็นหลักนะครับ ดังนั้นมันก็พรบก็ตามไปคุ้มครองอยู่นะครับผม โอเคต่อนะฮะ อ้าวไม่ไปนะครับ โอเคมาละ สิ่งที่ไม่ถือคราวนี้นะครับเมื่อกี้เราบอกเป็นข้อยกเว้นแล้วแต่สิ่งดังต่อไปนี้บางคนบอกเฮ้ยมันน่าจะเป็นข้อยกเว้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ถือเป็นข้อยกเว้นนะครับสำหรับพรบนะย้ำว่าสำหรับพรบนะครับ หนึ่งครับ เมาแล้วขับนะครับเมาแล้วขับไม่ถือเป็นข้อยกเว้นนะครับในพรบไม่ว่าคุณจะเมาแล้วขับมีแอลกอฮอล์เท่าไหร่ก็ตามคุณอาจจะถึงขั้นเกิน150เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งถูกในฐานเมาแล้วขับนะครับในกฎหมายปัจจุบันหรือคุณอาจจะ150 200 300ก็ตามนะครับ ถ้า เกิดเหตุการณ์และได้รับความเสียหายนะครับจากรถหรือคุณเป็นต้นเหตุหรือคนอื่นเป็นต้นเหตุก็ตามฝ่ายผิดก็ตามนะครับ คุณจะได้รับความคุ้มครองอยู่ดีนะครับแล้วก็คนที่ถ้าคุณเป็นคนทำคนอื่นคนอื่นก็จะรับความคุ้มครองตามปกตินะครับ ต่อมาครับ นอกจากเมาแล้วขับได้รับความคุ้มครองแล้วนะครับ คุณขับรถนะครับบุคคลที่ขับรถแต่ไม่มีใบขับขี่นะฮะพรบยังต้องตามไปคุ้มครองอยู่ดีนะครับไม่ได้สนนะเมาแล้วขับไม่มีใบขับขี่นะครับหรือจะเสพสารเสพติดอะไรมาก็ตามนะฮะคุณจะเสพกัญชามานะฮะแต่คุณไม่ได้เอาง่ายว่าคุณอาจจะไม่ได้ขนมานะครับ เราไม่ทำผิดกฎหมายเราแค่เสพถูกไหมครับเราไม่ได้ขายนะครับ แบบนี้ ก็ยังรับความคุ้มครองจากพรบอยู่นะหรือไปกระทั่งการใช้ในรถลักษณะของรถผิดกฎจราจรไม่ผิดคือผิดกฎจราจรได้นะครับแต่ไม่ผิดกฎหมายนะครับเช่นอาจจะซ้อนเกินนะครับรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ตามหลักมันคนนั่งประมาณ2คนนะฮะเอาแบบไปนั่ง2คนแต่นี่นั่งมากี่คนฮะ 5-6 คนเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ยังรับคุ้มครองจากพรบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสรุปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมาแล้วขับไม่มีใบขับขี่นะครับเสพสารเสพติดมาแต่มาขับไม่ได้ขนไม่ขายนะครับแล้วก็ใช้รถผิดกฎจราจรแต่เป็นรถที่แต่งนั่นแต่งนี่คือรถคุณจะแต่งมาขนาดไหนก็ตามถ้าคุณไม่เอาไปใช้ในการแข่งขันความเร็วนะครับคุณขับธรรมดาคุณจะแต่งให้มันดูสวยแต่งให้มันดูแบบเหมือนวัยรุ่นที่เขาแต่งเล่นๆกันนะครับ ขับไปแต่รถคุณมีการซื้อพรบต้องตามคุ้มครองอยู่ดีนะฮะไม่ได้สนว่าคุณจะแต่งรถเปลี่ยนสภาพรถไปอย่างไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นสี่อย่างนี้เหมือนว่าจะเป็นข้อยกเว้นแต่ไม่ใช่ข้อยกเว้นนะครับนั่นคือเมาแล้วขับนะครับแล้วก็ไม่มีใบขับขี่นะครับเสพสารเสพติดหรือว่าใช้รถผิดกฎจราจรแบบนี้ยังได้รับความคุ้มครองอยู่ในส่วนพรบอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นข้อยกเว้นนะครับ แต่ถ้าเป็นในประกันรถนะครับที่เป็นภาคสมัครใจนะครับการเมาแล้วขับก็จะเป็นข้อยกเว้นทุกนะครับความคุ้มครอง 2 เรื่องของไม่มีใบขับขี่นะครับไม่มีใบขับขี่ก็จะไม่คุ้มครองรถของเรานะฮะ เห็นไหมครับการใช้รถผิดกฎหมายก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นนะครับแต่อาจจะเป็นเรื่องของการใช้รถผิดประเภทซึ่งจะมีค่าปรับในส่วนของค่าเสียหายส่วนแรกที่คุณต้องจ่ายก่อนนะครับถ้าใช้ผิดประเภทแบบนั้นเนาะ ต่อมาครับ